เตรียมเปิดตัว Realme C สิบเอ็ด ที่ India วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ ใช้ชิปเล่นเกม Helio G สามสิบห้า แบตอึด ห้าพัน มิลลิแอมป์ในราคา สามพัน บาท เตรียมขายที่ไทยเร็วๆนี้ เตรียมเปิดตัว Realme C สิบเอ็ด ที่ India วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ ใช้ชิปเล่นเกม Helio G สามสิบห้า แบตอึด ห้าพัน มิลลิแอมป์ในราคา สามพัน บาท เตรียมขายที่ไทยเร็วๆนี้ เรียกว่าเป็นแบรนด์ Smartphone ที่ทำตลาดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ กับแบรนด์ Realme ล่าสุดก็เตรียมส่ง Smartphone รุ่น realme C สิบเอ็ด ที่เป็น Smartphone ราคาประหยัดรุ่นใหม่ มาทำตลาดที่ประเทศ India ด้วยครับ หลังจากที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้เปิดตัวที่ประเทศ Malaysia ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมีกำหนดการเปิดตัวที่ประเทศ India คือวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ครับ โดยอีเวนต์เปิดตัวจะจัดแบบออนไลน์ และสตรีมสดผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของ Realme India ในเวลาบ่ายโมงครับ ตามเวลาท้องถิ่น หรือ สิบสี่จุดสามศูนย์ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ Smartphone รุ่น Realme C สิบเอ็ด เป็น Smartphone ระดับ Entry Level ราคาประหยัด ที่มีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus ใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่อย่าง MediaTek Helio G สามสิบห้า ซึ่งเป็นชิปที่สนับสนุนการเล่นเกมโดยเฉพาะครับ ให้แรมมาที่ สอง กิก ส่วนรอมให้มาที่ สามสิบสอง กิก สามารถเพิ่มความจำ microSD card ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้กล้องหลังคู่ครับ ที่เป็นกล้องความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล กับกล้อง Depth Sensor ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ติดตั้งอยู่บนรอยบากทรงหยดน้ำบนหน้าจอครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มีเลยทั้งหมด สอง เฉดสีคือ สีเขียว Mint Green และสีเทา Pepper Grey ครับ โดยเปิดราคาที่ Malaysia ไว้ที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ริงกิต หรือประมาณ สามพัน บาท ส่วนที่ประเทศ India ก็น่าจะเปิดราคาใกล้กันครับ ที่สำคัญคือ Realme C สิบเอ็ด จะเข้ามาวางจำหน่ายที่ไทยอย่างแน่นอนครับ เพราะได้ผ่านการรับรองจากกสทช.เรียบร้อยแล้วครับ แต่จะเป็นเมื่อไหร่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ